ครับอยู่กับคนบ้านๆครับวันนี้ ตอนนี้ผมออกมาอยู่ข้างนอกงานครับ งานผมก็เหมือนเก่าครับ นันทวันภาพยนตร์ครับ อยู่ฝั่งโน้นครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านกะลันครับตำบลสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ผมกะว่าจะ ไปถ่าย โชเฟอร์ ที่ขับรถของ DJ ซาบะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับว่าเป็นใคร อาจจะใช้เวลาเพียงน้อยนิดครับ แต่ผมยังไม่ได้ขออนุญาตท่านนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าผมขออนุญาตได้ ผมจะขอถ่ายสักแป๊บหนึ่ง คนขับรถส่วนตัวของ DJ ซาบะครับ ครับเดี๋ยวมายังไง เดี๋ยวผมจะถ้าถ่ายได้ก็จะให้ เพื่อนๆได้เห็นสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนนี้หาที่จอดรถก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่าครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเดินดูครับ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูโชเฟอร์ ของเจซาบะนะครับ
วันนี้เป็นครั้งที่สองครับ วันแรกจับจับไม่ได้ครับ จับภาพไม่ได้ เห็นเด็กหน่วยเดินไปผมก็เดินตามครับ
มืดตื้อเลย
จะเหมือนเต็มเปลือกฟลุกครับ จะได้เห็นภาพของคนขับรถของ DJ ซาบะ
วันนี้จะได้เจอหรือเปล่าครับ
ครับไม่รู้ว่าจะจะได้เจอหรือเปล่า
ที่มาที่ไหนละ ดับเพลิงซองตะรถได้ไหม หวังถึงหวัง แกมาหรือยัง
ตอนนี้รถของดีเจสบะมาแล้วครับ เข้าตัวนี้หรือว่าเอาตูดถอย
เอาหน้าเข้าเลย
ครับ มาเข้าเลยเหรอ แกจะถอยบ้าง เดี๋ยวเห็นหน้าคนขับขับรถส่วนตัวหน่อยครับ
ไหนดูหน้าโชเฟอร์ครับแฟนๆรอดู
เป็นๆไม่เคยเห็นคนขับรถ
สวัสดีครับซอ
ของของพี่ซาบะ เนี่ยได้เห็นเป็นคนแรกเลยครับ
วันนี้ก็มาดักถ่าย ดีใจครับแฟนๆได้เห็นหน้าสักทีว่าใครเป็นคน
ครับ
ขับรถให้นะครับโชเฟอร์เดี๋ยวไปดู
ได้เห็นแล้วครับสบายใจแล้ว
สบายใจตามคำเรียกร้องของแฟนๆ
มี แฟนเอฟ ซี เป็นหมื่นเป็นพันไม่เคยเห็นครับ ครับให้ดูให้ชมประมาณนี้เดี๋ยวความสวยจะเสื่อม
ดีเจซาบะมาแล้ว
ครับผม
สวัสดีแฟนคลับทุกคน
เอาด้วยฮะสวัสดีครับ
เช้าอยู่กาญจนบุรี เย็นอยู่บ้าน
สุรินทร์ ครับ เออพี่พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
เดินหน้าก่อนครับเดินหน้าก่อนแล้วค่อยถอย พี่โบกรถฝั่งนู้น ไปเลยไปเลยไปหน้าก่อน ไปอีก อ๋อ ถอยมาเลยครับถอยเลย นี่โบกฝั่งนู้น ครับไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ ถอยไปเลย พี่วันถอยไป หักตรงครับคือร้อยตรงก่อน ขึ้นอีกครับไปเลยไปเลย ไปเลย นี่ดูฝั่งนู้นด้วย
เอ๊ะรถสักรถรถซ้าย
เดี๋ยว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 
ดูกระจกเป็นไหมดูกระจกได้ไหม
พี่พี่เดินหน้าไปอีกนิดนึงแล้วก็ค่อยค่อยถอยให้ตรงมา นิดหน่อย พอแล้วก็หักพวงมาลัยไปนู้นนิดนึงประมาณนั้นแหละพอ
พอแล้วเจ๊จอดตรงนี้เลยก็ได้ครับจะได้ออกง่าย
โอ้วันนี้ได้เป็นบุญครับ
มือมือมืออาชีพ
<laughs>
มืออาชีพครับการขับรถ
จะขึ้นถนนเลยบ่
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละพอแล้ว
ตรงนี้แหละ
ครับ
ครับ
เจ๊นั่งเล่นสล็อตรอก่อน
<laughs>
มือมือวางอันดับหนึ่งของสล็อตนะ โอเคครับเดี๋ยวเดินไปตาม DJ ซาบะขอบคุณครับ
ครับครับผม
แล้วนะครับ
วันนี้ก็ เอฟ ซี ก็ได้เห็นหน้าของ คนขับรถของ ของพี่สบะแบบเต็มๆครับ ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
เนี่ย
ได้เปิดเผยที่นี่เป็นช่องแรกกับกับช่อง
หนังกลางแปลงอีสานใต้นะจ๊ะ
ครับ
ตามไปดูได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวสบะมาแล้ว
เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆชมประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวไปดูที่เวทีต่อนะครับ
ครับผมสวัสดีครับช่วงนี้